สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการเปิดบันทึกตำนานทุกเย็นวันศุกร์ครับท่านมีนัดกับทีมงานเปิดบันทึกตำนานและกระผมสุวัฒน์ยมจินดา เย็นวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปจังหวัดสุพรรณบุรีใกล้ๆนี่นะครับ ไปนมัสการพระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่ง ซึ่งทีมงานของเราได้ไปถ่ายทำเกี่ยวกับ ชีวิตประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อเจริญครับ แห่งวัดธัญญวารีอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี เรามีตำนานเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เชิญได้เลยครับ
ตำนานของอำเภอดอนเจดีย์ที่ผ่านมานั้น มีเรื่องราวมากมายที่บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญของชาติไทยเรา หนึ่งในเรื่องราวต่างๆที่ได้เกิดขึ้นในอำเภอดอนเจดีย์ซึ่งไม่มีใครสามารถลืมเลือนได้ ก็คงจะเป็นเรื่องที่เราท่านเคารพสักการะบูชามาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเรา เรื่องราวของความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และผู้ที่เปรียบเสมือนกับเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอำเภอดอนเจดีย์ ผู้เปี่ยมล้นไปด้วยเมตตาบารมี สร้างความศรัทธาที่ขจรขจายไปทั่วทิศ ท่านผู้เป็นพระเกจิอาจารย์ ผู้เป็นที่ยอมรับของชาวดอนเจดีย์และสาธุชนทั่วทิศที่เดินทางมาสักการะท่านจำนวนมากอย่างไม่ขาดสาย พระเกจิอาจารย์ที่เราท่านรู้จักกันดีในนามของหลวงพ่อเจริญแห่งวัดธัญญวารี ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดธัญญวารี และท่านยังมีตำแหน่งเป็นถึงเจ้าคณะอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อเจริญหรือพระครูสุวรรณ ฉายาปภาโส นามสกุลเปรมรัตน์ แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่มักรู้จักท่านแต่ในนามว่าหลวงพ่อเจริญ ชื่อเดิมของท่านชื่อเจริญนามสกุลเปรมรัตน์ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 1 กันยายน พ.ศ.
2451 ซึ่งตรงกับวันศุกร์ขึ้น6ค่ำเดือน10ปีระกา ท่านเป็นบุตรของนายเหลี่ยม และนางปาน บ้านเดิมของท่านอยู่ที่บ้านหลักแก้วอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง หลังจากที่ท่านได้เติบโตจากวัยเยาว์ด้วยอุปนิสัยที่มีความรักความสงบ ในที่สุดเมื่อท่านอายุครบท่านก็บรรพชาเมื่อเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2468 ที่วัดสัมปซิวตำบลพิหารแดงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีพระอธิการเยวัดสัมปทิวเป็นพระอุปชา และเมื่อวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2471 ซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีตรงกับขึ้น 14 ค่ำเดือน 5 ปีมะโรง ท่านก็ได้อุปสมบทที่วัดลานช้าง ตำบลหลักแก้ว อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง โดยมีพระอธิการบุญวัด400 อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เป็นพระอุปชา และมีพระอาจารย์หิน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์จันทร์เป็นพระอนุสาวนาจารย์
ขอให้ท่านเล่าความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับหลวงพ่อ
จ้ะ ก็ สำหรับฉันกับพระคุณท่านหลวงพ่อนั้น ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ซึ่งฉันก็เป็น สัทธิวิหาริกของท่านโดยตรง ตั้งแต่บวชมาก็อยู่กับท่านมาโดยตลอด และได้เห็นปฏิปทาของท่าน และก็เกิดความเลื่อมใสในการปฏิบัติของท่าน ปกติท่านมีคุณธรรมที่เท่าที่สังเกตเห็น ท่านเป็นผู้มีน้ำใจเมตตามีแต่ให้ ปกติให้อย่างเดียว ให้มาโดยตลอดโดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆจากผู้ที่รับจากท่านไปนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเป็นเรื่องวัตถุก็ตาม หรือจะเป็นสิ่งอย่างอื่นๆก็ตามหมายถึงว่าถ้าต้องการจากท่านท่านมีและเป็นให้ โดยตลอด แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องประวัติของท่านนั้น ตามที่ทราบ อาจจะไม่ละเอียดนักนะจ๊ะท่านก็เล่าได้ว่าเมื่อสมัยที่ท่าน บวชเป็นภิกษุอยู่วัดสุวรรณภูมิได้5 พรรษา แล้วก็ได้มาเยี่ยมญาติแถวนี้เมื่อปีประมาณ 2476 แล้วก็ ญาติโยมท่านนี้ก็เลยนิมนต์ให้ท่านอยู่ก็เริ่มสร้างวัด ก็เอาท่านมาเป็นเจ้าวาดเรียกว่าเป็นเจ้าวาดองค์แรกของวัดนี้ และต่อมาก็เป็นเจ้าคณะตำบลองค์แรกของตำบลไร่รถ เป็นอุปัชฌาย์องค์แรกของในถิ่นท้องถิ่นนี้ แล้วก็ต่อมาเมื่อปี 2511 เป็นเจ้าคณะอำเภอองค์แรกของอำเภอดอนเจดีย์นี้โดยตลอด นับแล้วตั้งแต่สร้างวัดมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ 60 ปีเศษหน่อย ที่ท่านยังเป็น ยังเป็นเจ้าอาวาสอยู่ยังเป็นอุปัชฌาย์ยังเป็นเจ้าคณะอำเภออยู่โดยตลอดมาเรียกว่าเป็นองค์เดียว ของอำเภอดอนเจดีย์นี่จะตลอดมาจนอายุของท่าน85 กว่าปีนี้ แล้วก็เรื่องปฏิบัติตั้งแต่เริ่มที่ท่านมาเป็นสถิวิหาริกอยู่ในที่นี้ก็ 30 กว่าปี 30 ปีเศษๆที่มาอยู่ ท่านก็เป็นแต่ผู้ให้โดยตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้น แล้วก็อบรมบ่มนิสัยศิษย์ทั้งหลายก็มักจะ ไปในแนวของท่านที่เคยปฏิปทาของท่านมาคือให้เป็นผู้ให้ ว่าการให้แล้วมันจะอยู่สามัคคีอยู่ร่วมกันได้เป็นสุขเป็นปึกแผ่นถ้าหากว่าอยู่ด้วยการเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบกันแล้วก็อยู่กันยาก ไม่เป็นสุข
หลังจากที่ท่านได้อุปสมบทแล้วท่านก็ได้พยายามศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมด้วยความใฝ่รู้ในพระพุทธศาสนา และความต้องการที่จะปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด เรื่องราวของหลวงพ่อเจริญนั้นยังคงมีให้ติดตามอีกมากหลังจากพักกันสักครู่ครับ เรื่องราวของหลวงพ่อเจริญหลังจากที่ท่านได้อุปสมบทที่วัดลานช้างตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองแล้ว ท่านก็ได้ศึกษาพระปริยัติธรรม และด้วยการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดแล้วหลวงพ่อเจริญท่านก็สามารถสอบได้พระปริยัติธรรมเป็นนักธรรมชั้นเอกที่สำนักเรียนวัดสุวรรณภูมิอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี แม้ท่านจะสำเร็จการศึกษาดังประสงค์ของท่านแล้วแต่หลวงพ่อเจริญท่านก็ยังได้พยายามศึกษาเล่าเรียนวิชาต่างๆจากบรรดาอาจารย์ท่านต่างๆด้วยอุปนิสัยใฝ่รู้ของท่าน ทำให้ท่านตระเวนศึกษาวิชาความรู้ต่างๆจนท่านมีความชำนาญในความรู้มากมายเช่นภาษาขอมซึ่งท่านมีความชำนาญมาก และความสามารถอีกด้านหนึ่งของท่านก็คือความชำนาญในด้านการก่อสร้าง ที่ทำให้ท่านสามารถที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นพระธรรมคำสอนและการปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุทางศาสนา ในระหว่างที่ท่านศึกษาความรู้อย่างไม่หยุดนิ่งอยู่นี้ ในปีพ.ศ. 2477 ท่านก็ได้รับเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดทิพวารี เนื่องจากเห็นถึงการศึกษาและปฏิปทาของท่านที่มีความเคร่งครัดต่อการปฏิบัติตนเป็นพระสงฆ์ที่มีความเมตตาสูง จากวันที่ท่านได้รับ รักษาการเจ้าอาวาสวัดทิพวารีได้เพียง3 ปี ท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสในวัดทิพวารี ซึ่งต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดธัญวารี ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างเส้นทางสายสุพรรณบุรีไปดอนเจดีย์ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอดอนเจดีย์ประมาณ 6 กิโลเมตร สถานที่ตั้งวัดอยู่ด้านตะวันออกของถนนห่างจากถนนใหญ่เพียง 800 เมตร ซึ่งปัจจุบันเป็นวัดตัวอย่างของอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี
สำหรับกับผมมีความสำคัญกับหลวงพ่อ ระหว่างที่รับราชการแล้วก็ เคยเป็นศิษย์อยู่วัดสุวรรณภูมิได้พบปะเจอกับท่านเรื่อย หลวงพ่อเจริญ เป็นพระที่มีความ ขยัน อดทน สามารถ แล้วก็เสียสละ ทำงานเอาจริงเอาจัง เมื่อสมัยท่าน เรียนหนังสืออยู่ที่วัดสุวรรณภูมิสอบได้นักธรรมเอก อยู่ต่อมา โยมทิพย์ คนที่บ้านนี้ มีศรัทธา จะทำบุญแต่ไม่มีวัดไม่มีพระ ก็ไป รู้จักกับ ท่านเจ้าคณะจังหวัด พระเทพวุฒาจารย์หลวงพ่อเปลื้อง ก็ขอพระมาเป็นสมภาร หลวงพ่อเปลื้องก็บอกว่ามีหลายองค์ ไม่รู้จะให้องค์ไหน ก็ไถ่ถามก็เลยมาถามหลวงพ่อเริญหลวงพ่อเจริญนี่นะฮะ ว่าสอบนักธรรมเอกได้แล้วก็ควรจะออกไปโปรดญาติโยม ที่ลำบากยากแค้นในดงในป่า หลวงพ่อเริญก็กรึ้งอยู่พักหนึ่ง แต่คิดว่า ท่านนึกในใจว่าบวชแล้วก็อย่าโปรด ให้ประชาชนมีความรู้หรือได้ทำบุญให้ทานบ้าง ท่านก็ตัดสินใจรับ มาเป็นสมภารที่นี่
เมื่อพ.ศ. 2476 หลวงพ่อเจริญในสมัยนั้นท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดสุวรรณภูมิตำบลท่าพี่เลี้ยงจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านได้เดินทางมาเยี่ยมญาติที่บ้านเก่าหนองนาตำบลไร่รถในสมัยนั้นจังหวัดสุพรรณบุรีขึ้นอยู่ภายใต้มณฑลราชบุรี หลวงพ่อเจริญท่านได้พิจารณาเห็นพื้นที่หมู่บ้านเก่าหนองนาซึ่งเป็นพื้นที่ดอน ท่านเห็นว่าเหมาะแก่การก่อสร้างวัดประกอบกับชาวบ้านในละแวกนั้นมีจำนวนมากพอสมควรและมีอาชีพกันทุกครัวเรือน อีกประการหนึ่งวัดต่างๆที่มีอยู่ก็อยู่ห่างไกลกันมาก ชาวบ้านในละแวกนั้นจึงไม่สะดวกในการบำเพ็ญกุศล หลวงพ่อเจริญท่านจึงได้ปรึกษาหารือกับนายทิพย์แจ่มแจ้งและนายดีเกตปลัง ในที่สุดก็มีความเห็นร่วมกันว่าสมควรที่จะสร้างวัดขึ้นที่นี่ ที่ที่ว่านี้ก็คือดอนบ้านเก่าหนองนา ทั้งหมดจึงได้ดำเนินการติดต่อขอบริจาคที่ดินเพื่อใช้เป็นที่สร้างวัดจากนายสารและนางโล่ นายเชื่อมนางแข และนายแจ่มนางเชื้อเจ้าของที่ดินดังกล่าวนั้น ซึ่งก็มีความเลื่อมใสในการที่หลวงพ่อเจริญ จะสร้างวัดในบริเวณนี้ เพราะท่านต่างๆนั้นมีความศรัทธาในตัวของหลวงพ่อเจริญอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ดังนั้นเจ้าของที่ดินทั้งหมดจึงยินดีบริจาคที่ดินให้กับหลวงพ่อเจริญในการสร้างวัดตามความประสงค์ของหลวงพ่อเจริญ ดังนั้นผู้ริเริ่มการสร้างวัดจึงดำเนินการขออนุญาตต่อทางราชการ เพื่อตั้งสำนักสงฆ์ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2476 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 9 ค่ำ หลังจากนั้นนายทิพย์ก็ได้เดินทางไปนมัสการพระครูโต๊ะ ที่ตำบลท่าพี่เลี้ยง วัดสุวรรณภูมิ เพื่อติดต่อขอหลวงพ่อเจริญประภาโสมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดและดำเนินการก่อสร้างวัดนี้ต่อไป ท่านพระครูโต๊ะซึ่งในขณะนั้นท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอท่าพี่เลี้ยงท่านก็ได้จัดส่งหลวงพ่อเจริญประภาโส ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มการสร้างวัด กับนายทิพย์มาตั้งแต่เดิมนอกจากนี้นายทิพย์และนายดียังได้นิมนต์พระอธิการแต้ม เพื่อมาช่วยพระเจริญในการสร้างวัด
คุณลุงทราบไหมครับตั้งแต่หลวงพ่อมาอยู่วัดนี้นะฮะ ท่านได้สร้างอะไรบ้างครับตั้งแต่เริ่มมา
ทราบ พอรู้บ้างครับคือว่าท่านมาใหม่ๆ ก็มีแต่ที่ดินก็มาก่อสร้างเองทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่กุฏิหนึ่งหลังมุมแฝก ท่านบวชเรียนธรรมะอยู่วัดสุวรรณภูมิจังหวัดสุพรรณ อายุครบบวชท่านไปบวชที่บ้านลันช้างอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ท่านมีความสัมพันธ์เอาใจใส่ ให้เด็กๆชาวบ้านเนี่ยมาเล่าเรียนหนังสือโดยท่านเสียสละเงินออกค่าจ้างให้ ก่อนที่จะมีประชาบาล
ครับ ปฏิปทาท่านเป็นยังไงครับสมัยบวชก่อนบวชจนปัจจุบัน
ปฏิปทาท่านเป็นคนมีเมตตาอารีต่อ ชาวบ้าน และก็อบรมชอบ สั่งสอนไปในทางสุจริตที่ดี
อีกสักครู่เชิญมาชมเรื่องราวความเป็นมาของหลวงพ่อเจริญแห่งวัดธัญญวารีอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีกันต่อพักกันสักครู่เดียวครับ
คือปกติท่านก็เคยจะที่ ส่วนตัวกันเคยบีบเคยนั่นท่านก็บอกว่าลูก การบวชอยู่นี่มันไม่ใช่บวชถึงว่าโกนผมโกนคิ้วนุ่งผ้าอย่างนี้เป็นพระนะลูกนะ การเป็นพระมันอยู่ที่การปฏิบัติกายวาจาแล้วก็ใจข้อสำคัญใจนั้นสำคัญว่าต้องทำใจให้เห็นพระ ให้เห็นพระ ลูกจะทำอะไรก็ตามจะไปทางไหนก็ตามนึกถึงพระ ท่านก็ว่าอย่างนั้นท่านก็พยายามคิดค้นแต่ก็ยังไม่เจอพระทันที <laughs> ในปัจจุบันนี่นะก็ปฏิบัติตามท่านมาเรื่อยคิดตามท่านมาเรื่อยว่าอ๋อ
หลังจากที่หลวงพ่อเจริญ
ให้ เป็นพระที่ใจ
และผู้ช่วยก่อตั้งวัดธัญญวารี ซึ่งดำเนินการก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อพ.ศ. 2476 ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนั้นท่านหลวงพ่อเจริญท่านเป็นต้นคิดขึ้นมา และในที่สุดก็สร้างมาจนสำเร็จปัจจุบันวัดธัญญวารีนี้ก็ได้รับการยกย่องเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างของชาวอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ด้วยปฏิปทาของหลวงพ่อเจริญรวมทั้งความรู้ความสามารถทางด้านช่าง และความมีบารมีในความเมตตาแก่บรรดาสานุศิษย์และประชาชนทั่วไป สร้างความศรัทธาแก่ผู้ที่ได้พบเห็นทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อเจริญขจรขจายไปกว้างขวาง
แล้วท่านเคยเล่าให้ผมฟังว่า เรามัน ยากจนหนังสือหนังหาไม่ค่อยรู้ ต้องมาเรียนหนังสือเมืองสุพรรณเรียนนักธรรม ได้นักธรรมเอกก็ลำบาก ก็พยายาม ก่อสร้างเรื่องโรงเรียน ท่านเสียสละเงินทองส่วนตัวของท่าน จ้างครูมาสอน หนังสือไทย นิมนต์พระคุณเจ้า มาสอนนักธรรมท่านเองก็สอนไปบ้าง ไปหาไม้มาทำวัดบ้าง ไปไม่ได้หยุดได้หย่อน ไม่รู้จักความเหนื่อย ตั้งใจว่าให้เป็นประโยชน์ แก่พระพุทธศาสนาประชาชนแถวย่านบ้านนี้ ก็จะได้ทำบุญทำกุศลสร้างกุฏิแล้ว สมัยก่อนกุฏิไม่ใช่เช่นนี้ครับกุฏิ ไม่ค่อยแข็งแรง ผมเคยมาอาศัยนอนท่านอยู่ที่นี่ แล้วท่านก็พยายามก่อร่างสร้างเรื่อยไปแล้วก็สร้างศาลา <coughs> เมื่อสร้างศาลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ สร้างโรงเรียน มุ่งหวังตั้งใจเรียกโรงเรียนนักธรรมโรงเรียน เด็ก เมื่อเป็นนี้ทางคณะสงฆ์เห็นคุณงามความดีของท่านว่าเป็นพระเอางานเอาการ ในพระพุทธศาสนาก็แต่งตั้งให้ท่านได้เป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะตำบลและต่อมาก็ได้เป็นเจ้าคณะอำเภอชั้นเอก ทางราชการเห็นความสำคัญเช่นนี้เพราะหลวงพ่อเป็นพระที่เสียสละ และเป็นพระที่ตั้งใจทำงานทำการ
หลวงพ่อเจริญหรือพระครูสุวรรณวิสิทธิ์ ท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่มีปฏิปทาน่าเคารพบูชาควรค่าแก่การยกย่อง ท่านเป็นผู้บุกเบิกในการสร้างวัดธัญวารี ซึ่งตั้งแต่ดั้งเดิมใช้ชื่อว่าวัดทิพวารี จากเดิมความกันดารของที่นี่นั้นได้ถูกเปลี่ยนเป็นความสะดวกสบายความเจริญต่างๆมากมาย เดินทางมาที่นี่เพราะว่าแรงเมตตาของหลวงพ่อเจริญและความมานะอุตสาหะของท่าน ได้พยายามพัฒนาวัดวาอารามจนในขณะนี้ ท่านได้เป็นถึงเจ้าคณะอำเภอดอนเจดีย์เป็นรูปแรก
ปกติ ที่คิดแบบไงนะอาจจะไม่ค่อยเหมือนใครสักนิดหนึ่งคือท่านก็คงคิดแบบของท่านท่านก็คิดแบบของท่าน ท่านก็คิดว่าลูกต้องการอะไร ก็ต้องขอไม่ขอท่านไม่เคยให้ ท่านก็ไม่เคยได้อะไรจากท่าน ไม่เคยขอ ท่านก็ไม่ได้ให้ ทีนี้ ท่านก็มีความรู้สึกแบบท่านว่าพ่อแม่เลี้ยงลูกก็ต้องดูรู้ว่าลูกคนนี้สมควรจะรับ ทรัพย์มรดกหรือไม่ควรหมายถึงชาวบ้านทั่วไปถ้าลูกคนนี้สมควร ก็จะต้องมอบทรัพย์สมบัติให้ใช่ไหมจ๊ะถ้ามองเห็นว่าท่านก็นึกว่าถ้าท่านมองเห็นว่าท่านสมควรเมื่อไรท่านก็คงมอบให้เอง ก็คิดว่างั้นก็ตั้งคนตั้ง <laughs> ยืนกันคนละทางเรียกว่าคนละแถบว่างั้นถ้ายืนคนตรงข้ามท่านคิดว่าลูกต้องการอะไรก็ขอ ท่านก็คิดว่า ท่านเห็นท่านมีคุณธรรมพอสมควรท่านก็คงมอบให้เองก็คิดกันอยู่ว่างั้น แล้วก็ท่านก็มอบให้โดยตลอดมาตั้งแต่เป็นให้เป็น เจ้าคณะตำบล จนมอบมาจนเป็น พระอุปัชฌาย์แล้วก็มาถึงปัจจุบันก็ให้เป็นรองอำเภอ เป็นรองอำเภอท่านก็มอบงานอะไรทั้งหมดให้ทำให้ปฏิบัติสิ่งต่างๆภายในวัดการก่อสร้างก็ดีการภิกษุสามเณรการศึกษาก็ดีแล้วก็มอบให้ท่านทั้งหมด ก็ท่านก็ไม่เคยข้อว่าจะข้อไอ้นั้นไอ้นี่ไอ้โน้นก็ไม่เคยข้อว่าจะขอสมณศักดิ์อะไรท่านก็ไม่เคยข้อ
และด้วยสิ่งต่างๆที่ท่านได้ทำมาตลอดชีวิตนี้โดยที่ท่านไม่คำนึงถึงสุขภาพของท่านทำให้ปัจจุบันนี้หลวงพ่อเจริญท่านมีสุขภาพที่ไม่ใคร่จะดีนักโดยเฉพาะในเรื่องของสายตาของท่านนั้นปัจจุบันนี้ท่านแทบจะมองอะไรไม่เห็นแล้วแต่ท่านก็ยังมีความเมตตาบารมีแม้คนใกล้ชิดที่คอยรับใช้ท่านหลวงพ่อท่านก็ยังมีความเกรงอกเกรงใจในเวลาค่ำคืนที่ท่านต้องการจะเข้าห้องน้ำท่านก็ได้ขึงเชือกระหว่างที่นอนไปยังห้องน้ำโดยใช้มือคลำไปห้องน้ำด้วยสายตาที่มองไม่เห็น นับเป็นความเมตตาที่ท่านไม่ต้องการจะสร้างความเดือดร้อนหรือความลำบากให้กับใคร แต่สิ่งต่างๆที่สร้างความอบอุ่นและความสบายใจซึ่งสามารถที่จะสัมผัสได้เมื่อสาธุชนมาเคารพสักการะท่านหลวงพ่อเจริญแห่งวัดธัญญวารีอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่มาตั้งใจมาถ่ายทำ ประวัติ ทั้ง ฝ่ายวัดและตัวของอาตมาภาพนี่ ก็ถ่ายทำเท่าที่ มองเห็น ในการวัตถุก่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง อาตมาภาพ ขอเจริญพรให้ท่านที่ได้ตั้งใจดี ปรารถนาดี ความดีอันนี้ ส่งผลให้ท่านทั้งหลาย ได้ประสบแต่ความดีสิ่งที่ต้องการทุกสิ่งทุกประการนะ
เป็นไงครับท่านผู้ชม ทั้งหลายทั้งปวงนั่นก็คือตำนานของพ่อเจริญแห่งวัดธัญญวารีอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งท่านผู้ชมได้ชมผ่านไปแล้วนะครับทุกเย็นวันศุกร์ครับ 4:30 ถึง 5 โมงเย็นท่านมีนัดกับกระผมสุวัฒน์ยมจินดาและทีมงานเปิดบันทึกตำนานวันนี้เวลาหมดพบกันใหม่ศุกร์หน้าสวัสดีครับ